กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะ ป้อแม่พี่น้อง โอ้ย วันนี้มากับวิวบรรยากาศต้งนา ป้อแม่พี่น้องเนาะ มากับวิวบรรยากาศต้งนา วันนี้ตึงว่าได้กิ๋นขี้เป๊อะ ป้อแม่พี่น้อง นึกเถิงสมัยละอ่อนเนาะ ย่างตวย อุ๊ย อุ๊ย มด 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 ย่างตวยรถไถไปกับน้าเนาะ เก็บหอยเชอรี่ใส่น้ำคุมาใส่กระสอบเนาะ ป้อแม่พี่น้อง สมัยนั้นหอยเชอรี่ระบาดนักเนาะ ได้กิ๋นขี้โคลนขี้เป๊อะแล้วนึกเถิงสมัยละอ่อน น้ำไหลจอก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 เนาะ ป้อแม่พี่น้อง อ้อ ป้อแม่พี่น้อง วันนี้มากับเมนูต๋ำส้มเนาะ ว้าว วันนี้ต้องว่าขยะขนาด ต๋ำส้มกับจิ้นนึ่ง ป้อแม่พี่น้อง ต๋ำส้มจิ้นนึ่งเนาะ ลุยกั๋นเลย ต๋ำส้มเผ็ดๆ ใส่ตึงพริกแห้ง ใส่ตึงพริกสด ป้อแม่พี่น้อง ป่ะ กับบรรยากาศต้งนาตึงว่า ใส่มะกอก น้อย เพิ่มความอร่อย เพิ่มความลำขึ้นมานักเลย ป้อแม่พี่น้อง จิ้นนึ่งน้ำพริกข่าสุดยอด ป้อแม่พี่น้อง ฝนตกแต่ว่านักขนาด สงสัยถ้าจะย้ายฮ้างก้าบดงาม ป๊อด พริกข่ากับจิ้นนึ่งตึงว่า สมัยละอ่อนต้อมเป๋นฝ่ายเสบียง ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> เวลาเปื้อนบ้านหรือว่าใผมาเอามือมาเอาหยังอะเนาะ ก็จะไป ถ้าเวลาปลูกบ้าน บ้านไหนก็จะไปรวมกั๋นบ้านนั้นเนาะ ไปกั๋นห้าหกเจ็ดคนแล้วแต่เนาะ ป้อแม่ปี้น้องว่าจะเอามือกั๋น ต้อมเป๋นฝ่ายเสบียง ของทุกอย่างนี่ก็จะอยู่ตรงซ้าล้อมเนาะ ซ้าตี้ใส่ของเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็หาบไม้ก๋านไปเนาะ <laughs> ในหั้นก็จะมีเมี่ยงมีหยังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำแข็งมือเนาะ สมัยเมื่อก่อนเป๋นน้ำแข็งมือสี่เหลี่ยมเนาะ เอาใส่ในกระติก โอ้ วัยรุ่นสมัยนี้บ่ฮู้จักละก้าเมี่ยงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หายากเหมือนกั๋นนะ ป้อแม่ปี้น้อง เมี่ยง หาตี้คนยังกิ๋นอยู่เนาะ มีแต่คนเฒ่าคนแก่ เนี่ย ป้อแก้วตี้มาเมื่อวาน แต่ว่านี่ก็ยุคนั้นก็ เดี๋ยวสมัยนี้ยังกิ๋นอยู่นะ ป้อแม่ปี้น้อง เมี่ยง เกี้ยวเมี่ยง เดี๋ยวบอกคนภาคกลางภาคอื่นก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวเมี่ยง เมี่ยง เมี่ยง อู้ เมี่ยงมันแต๊ บ่ฮู้ว่าอะหยังเนาะ เมี่ยงของภาคเหนือเนี่ย จะเป็นใบชา ป้อแม่ปี้น้อง ใบชาที่เอาไปหมัก เอาไปดองอะเนาะ แล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆ เนาะ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนอะ เขาจะเอามาทาเกลือ ม้วนๆๆ แล้วก็กิน แล้วก็เวลาผ่านมาอีกนิดนึง เขาก็จะใส่ถั่วบ้าง ใส่น้ำตาลบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ใบชาดองเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จะมีรสเปรี้ยว ก็คนเฒ่าคนแก่กินเนี่ย ก็จะทำให้แบบไม่ค่อยง่วงอะ เพราะว่าข้าวเหนียวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เวลากินข้าวเหนียวแล้วมันชอบง่วงไง เวลาทำงานอะ เขาก็จะมีเมี่ยงเนี่ยแหละ พ่อแม่พี่น้อง มีเมี่ยงนี่มาช่วย ทำให้ปึงปังขึ้น ก็เมี่ยงส้มๆ เนาะ จะได้หายไข้แล้ว ใบเมี่ยงในใบชาสมัยก่อน ไม่ได้ปลูกตามบ้านนะพ่อแม่พี่น้อง จะไปปลูกตามภูเขานะ ยิ่งสมัยก่อนไม่ค่อยมีใครปลูก จะไปเก็บตามเขาตามธรรมชาติที่มันขึ้นนะ จิ้นนึ่งกับน้ำพริกข่านี่ โอ้ย สุดยอดแต๊ป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นบางคนบอกว่าผ้าต้องไม่สะอาด มันก็สะอาดอยู่นะ พ่อแม่พี่น้อง แต่เป็นผ้าสีน้ำตาลน่ะ ลายแบบเนี้ยเนาะ ใช้ทุกครั้ง ซักทุกครั้งเนอะ พ่อแม่พี่น้อง ปะ หอมขนาด ป้อแม่ปี้น้อง น้ำพริกข่า ช่วงท้ายๆ คลิปจะเป๋นตี้ตลอดเนาะ ถ้ามากิ๋นใก้นา ป้อแม่ปี้น้อง ถ้ามดง่ามบ่ได้กิ๋นอาหารนี่นะ ปะ มายกลังหมดนะ ป้อแม่ปี้น้อง ป้อ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> Tomza วันนี้ <coughs> ตึงว่าต้องขอตั๋วลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มดง่ามขนาดเนาะ แล้วแหมอย่างมันเผ็ดตวย ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศต๋อนมะแลงก็บดน้อยๆ เนาะ มีเมฆมาบังก้อนน้อยๆ แต่ก็บังมิด บังตะวันมิดเลยเนาะ เหมือนจะอบๆ น้อยๆ เนาะ แต่ลมปั๊ดมาเย็นขนาด ป้อแม่ปี้น้องเนาะ บรรยากาศต้งนาเนาะ ข้าวก็จะแม้เปียงอกเอาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แม้เปียงอกละเนาะ ต้องว่าแหมบ่กี่เดือน เดือนป๋าย ข้าวหาจะตั้งต๊องเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หาจะได้หันรวงข้าวเนาะ ก็ <laughs> ไปก่อน ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มดง่ามเนาะ ตึงว่านักขนาด บ่ได้กิ๋นอาหารเนี่ย อยู่กับต้งกับนาเนี่ย มดง่ามเนี่ย มันบ่ฮู้ว่าจะไปกิ๋นอะหยังเนาะ ถ้าบ่มีไอ้ซากหอย ซากกบ ซากเขียด มันก็บ่ฮู้จะไปกิ๋นหยัง มดง่าม ได้กิ๋นอาหาร โอ้ มันนักแต๊นักว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเน้อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้านะ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ